หลักฐานเดี๋ยว
ครับ
มึงส่งคลิปให้เมียดูยัง
ยังครับ
อ่ะแล้วเมียบอกว่าดูแล้ว
ดูแล้ว
ดูที่ไหน
ดู ดูคนเดียวดูในโทรศัพท์มัน
เอ็งมีได้ไงอ่ะ
มีครับ
ไหนเอ็งเอ็งลองลองเปิดดิมันพูดว่าอะไรปัว
พูดเยอะค่ะ
พูดว่าไงอ่ะ
พูดตามหมอเลย
ไม่ใช่ มัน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 เป็นคนบอกให้ฉันพูดแบบนี้เพื่อไม่ให้มันโดน
เออ พูด
ก็มันสอนฉันว่าให้หมอพูดแบบนี้ ไม่ฉันจะรู้เรื่องเลยอ่ะอ่ะให้ดูให้ดู
คลิปอะไร
ฮะ
อะไร
ไม่รู้ว่าอายุมันบอกให้ฉันพูดอ่ะ
เนี่ย
อะไร
อ่ะอ่ะมันให้ฉันพูดนำให้มันอ่ะ
พูดดังๆไอ้เสียงเปิดดังๆไหม
ดังแล้ว
ดังแค่นั้นแหละ
แค่เนี้ย
อ๋อ แล้วใครส่งให้มึงอายุ
ป๊อปครับ
แล้วเมียว่าไงอ่ะ
ก็บ้านแตกดีครับ
เอ้ย
เอาไอ้ตั้มมึงมานี่ดิ
ยุ ยุบุหรี่กับน้ำแข็งไม่เอาไปไหวแล้วน้ำแข็งละลาย
ตั้มมานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
อายุยกมึงแฉตั้มเนี่ย
อ่า
ได้ข่าวว่ามีคนไลน์บอกว่าไงนะ
ว่าเรียกว่าที่รักอะ
อ๋อมี
ทำอะไรอยู่
อ๋อมีคนไลน์บอกว่าที่รักทำอะไรอยู่
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเป็นอะไรเกิดขึ้นอายุ
บ้านแตกครับ
บ้านแตกครับ
แล้วเองไปรักเขาหรือเปล่า
ไม่ครับ
เอาแล้วแล้วอยู่ดีๆเขาจะมีไลน์มึงได้ไงอ่ะ
ตอนตอนที่เขามาอยู่นี่เขา
ยุรถ รถมอเตอร์ไซค์
เอาเอาเบอร์ผมไว้ครับ
เอาเอา เอาเบอร์ไว้แล้วเราเคยบอกรักเขาเหรอ
ครับ ไม่ครับ
เอ้าไม่เคยบอกรักแล้วเขาจะเรียกมึงที่รักได้ไงอายุมึงพูดความจริงเคยบอกรักเขาแน่เลยกูว่า
น่าจะใช่
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
เอามึงไอ้ตั้มมึงอย่าอย่าอย่าเพิ่งไป
ตาม อย่าเพิ่งไป
อายุมึงเคลียร์เลย
อยู่ก่อนเคลียร์ก่อน
อยู่ดีๆอยู่ดีๆผู้หญิงจะบอกรักได้ไงอ่ะ
เคลียร์ก่อน
อ่ะอยู่ดีๆถ้าผู้หญิงเรียกที่รักทำไงอ่ะ
อ่า
ไอ้ปู
ตายแน่มึงตายตายแน่
อ่า
ไม่ใช่เขาพูดไอ้เคสนี้
เออเออ อ๋อเหรอ
ไม่ไอ้ปูถ้าผู้หญิงมันไม่เคยผู้ชายไม่เคยบอกรักมันจะเรียกที่รักไหม
เดี๋ยวก่อน
ใช่ค่ะน่าคิด น่าคิดมากเลย ต้องไปพูดให้ความหวังอะไรเขาหรือเปล่า
เออ
ไม่ครับ
เหรอเนี่ยเชื่อไม่ได้เลยสองคนเนี่ย
เอา
อ้าว
ทำไมเชื่อไม่ได้อ่ะ
จะล่อนมากเลยเนี่ยคู่กันเนี่ย
อ้าวโอ้โห
อย่าไปเชื่อเลยเนี่ย
เอาเอ็งยังไงอ่ะ อายุคนไอ้คนนี้ดิ เมื่อเช้าเห็นมันเดินไปร้านค้า
ครับ
คนดิ
เนี่ย
อะไรวะ อะไรเนี่ย
เล่น
เอา
อ่ะ
แล้วแม่งอยู่ไหน กูเตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ะ
มันนะเอามาห่อไปเลยเลย
เนี่ย
ไปแช็คที่ไหน
ไปเช็คด้วยครับ
ไฟแช็กไม่มีครับ
สุดยอดเลยโคตรเบื่อเลยว่ะ เมื่อวานร้องไห้ร้องห่มให้เองให้เองอยู่นี่ แล้วเริ่มทำตัวแบบเนี้ย แล้วกูจะเอาไว้ได้เหรอ
บุรีอยู่หน้ารถแล้ว
โอ้โหโคตรน่าเบื่อเลย
อืม
เมื่อวานร้องห่มร้องไห้ ก็บอกแล้วไม่ให้สูบบุหรี่ไม่ให้
ไอ้เมื่อกี้ที่มาเอาของอ่ะ ที่ลูกลูกงี่เง่าน่ะ แม่มันก็ไปกินเบียร์นะออกไปกินเบียร์ข้างนอกน่ะ
โคตรน่าเบื่อเลยวะ
ไม่ธรรมดานั่นน่ะเนี่ยนึกของถามว่าใครทำเนี่ย
เออแปลกเลย
มันต้องกลับมาเห็นเนี่ย
เฮ้ย
แปลก
เอ็งเอ็งยังเคลียร์ไม่จบนะ
เออ
เอ็งสองคนนะมึงมานี่ก่อน มามาก่อน
มาก่อนยังไม่ถึงเวลามานี่
มากูเคลียร์จบก่อน
มาเลยตั้มจอด
ไปเลยไปเลย
เคลียร์ไม่จบเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เออเห็นไหมเมียบอกไม่ต้องหนี
เออ มึงเคลียร์จบก่อน
มาเคลียร์เลย
เดี๋ยวบ้านแตกแน่
มาแตกได้ไง
เออไม่ใช่ต้องเคลียร์ให้จบ
กูเคลียร์จบ
อยู่อยู่ฟังด้วยไป
เออเออ
เออเออเอาไอ้ปูอยู่ฟังด้วยเอา
อ่า
บ้านแตกแน่
เคลียร์เลย
เอาไอ้ตั้ม
ครับ
เอาอยู่ดีๆผู้หญิงก็บอกเรียกที่รักได้ไง
เขาจะหลอกผมหรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่
น่า
เอ็งเคยไปบอกว่าคิดถึงเขาหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยนิดนึงครับ
เคย เคยนิดนึง
เอาแล้วนะเอ็งเอ็งเอ็ง
เอาดี
ก็ผมเอยนับถือเขาแบบเป็นพี่เป็นน้องครับ
เออ
อ๋อนับถือเป็นพี่เป็นน้องแล้วทำไมต้องบอกว่าคิดถึงอ่ะ
เอาแบบ
อ่ะ
ๆอย่าเขินดิ
อายุมึงเคยเห็นแชทใช่ไหมว่าไอ้ตั้มมึงเคยบอกคิดถึงเขาว่า
ใช่ใช่
เอาแล้วตั้ม
อ้าว
ตั้มเคลียร์ดีๆนะตั้ม
อ้าวยังไงอ้าวยังไง
เออตั้มเคลียร์ดีเอาเอ้ยมันยืนมันมันมันยืนไม่ค่อยทรงตัวเลยอาจารย์หมอมันงงมันมันร้อนรนยังไงไม่รู้เนี่ยตั้มอ่ะ
แล้วเอ็งเอา อ่ะ อายุเอาไง
เอาไงก็บอกดิ
โอ้เออ
เอ็งเคยรักเขาเหรอ
ไม่เคยครับ
อ้าวเอ็งบอกคิดถึงเขาได้ไง
มันก็คิดถึงเหมือนพี่อะครับ
เฮ้ย มีเหรอคิดถึงเหมือนพี่
เฮ้ยพี่น้องเขาเรียกเขาเรียกแบบแบบนี้เหรอ
แต่เขาเรียกมึงที่รักมันพี่ที่รัก
มันที่รักไม่ใช่นะตั้ม
มันเป็นมันเป็นพี่ได้ไงอ่ะ ฮะ
เออตั้ม
เออพูดดิ
ตั้มมากล้าตั้มมากล้าเหมือนยุเดี๋ยวยุยังกล้าเลยเออ
อ๋อ มึงยังไงเนี่ย เอ็งรักใครหรือเปล่าไอ้ตั้มมึงหลอกใครอยู่หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ได้หลอก
ครับ
แล้วเอ็งทำไมเขาเรียกที่รักอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนนี้กำลังเคลียร์ปัญหารักห้าหกเศร้าฮะ
อ่ะ
ไอ้นี่เมียก็จับได้ฮะ
เขามี
ไอ้นี่เมียก็จับได้เวลาสาวสาวสาวมาชวนเมียทะเลาะ
เออ
คือแผนมันนะเพื่อให้เมียเนี่ยได้ออกจากห้องใช่ไหมตั้ม
แผนแผน
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ยังไงนะยังไงนะ
ก็ทะเลาะให้มีอะไรออกจากห้องแล้วก็ไป
ไปคุยกับสาว
ครับ
อืม
อ้าวอายุ
โหยุยุแผนเจ้านี่ล้ำลึกมากเลยอ่ะ สุดยอดว่ะ
เอออายุแล้วไอ้นี่ทำไมผู้หญิงบอกบอกบอกเรื่องที่รักอ่ะเอามึงมึงบอกเลย
เออสุดยอดมากเลยอ่ะ เออเอา
มีใจให้เขาอ่ะ
เออ
ไม่มีครับ
แล้วบอกแล้วทำไมบอกว่าคิดถึงอ่ะ
ก็คิดถึงเหมือนพี่อะครับ
เฮ้ย
เหมือนพี่สาวคนหนึ่งครับ
พี่สาวเหรอเห็นได้ว่าได้ข่าวว่าไปขับรถขับลาให้ด้วยไม่ใช่เหรอยุ
ใช่ครับ
ก็ขับรถไปส่งเขาอะครับ
ทำไมอ่ะ เอ้า
เขาไม่มีใบขับขี่ครับอาจารย์
เอ้าเอ็งเชื่อเหรอ
ไม่เชื่อครับ
อ่าเอ็งไม่เชื่อแล้วเอ็งไปส่งสาวทำไมอ่ะ
อะไรไม่ส่งเขาทำไมอ่ะ เออ
มันก็ไปหลายคนครับของเขาเยอะครับ
อ๋อเอาแล้วเขาจับมือเราไหม
ไม่ครับ
โอเค ไม่จับนะ
ครับ
แล้วก็บอกคิดถึงไหม
คิดถึงครับ
เขาบอกต่อหน้าเลย
ครับ
และและเอ็ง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 บอกว่าไง คิดถึงเหมือนกัน
ครับ
โดน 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 โดน
เอาแล้ว
เอ้ยเอา
แล้วนี่หลังจากคลิปนี้ออกไปมึงจะไปเคลียร์ใครไง
เออเอา
อะไรนะครับ
เออ
หลังจากคลิปนี้ แฟนมึงได้เห็นเองจะเองจะเคลียร์ไง
ผมบล็อกไปตั้งนานแล้วครับ
ไม่ใช่แฟนคนใหม่ไง
เออ
ก็เดี๋ยว
เอ้าเฮ้ยกินข้าวไหมได้ไหม
อืมได้ค่ะ
นอนได้ไหม
ยังยังยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาอย่าพึ่ง
ถ้าอยู่บ้าน
มันไม่ที่บ้านมันปวดมาก
อย่าพึ่งหนีโดยสาเหตุอย่างนี้ไม่ได้
ตื่นมาเช้าก็ตื่นไม่ได้อะ
อันนี้เดินได้นะ กินข้าวเยอะๆนะ
เดินได้
อันนี้หายแล้ว เร็วเฮ้ยใคร
เออ
ใครบอกไล่ตั้มบอกมาเลย กี่คนที่มึงบอกรักไปกี่คนแน่ๆตั้ม
บอกคนเดียวครับ
ไม่ใช่มึงบอกคิดถึงไปกี่คน
คนเดียวครับ
มึงเอาให้แน่นะ
เอาให้แน่เอาให้แน่
มึงเอาให้แน่ตั้มมึงกะร่อนปะ
ไม่ครับ
มึงระหว่างมึงกับอายุใครกะร่อนกว่ากัน
อยู่
อายุเออใช่ใช่ใช่อายุก็รอดมากกว่า
เอา เอาเดี๋ยวแล้วแล้วเองว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยไอ้ปูมจะไล่ออกจากห้องไหมวะเนี่ย
น่าจะไล่ครับตัวนี้
นี่เอง
แต่ก็แต่ก็ดีครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยแผนยุสุดยอดอ่ะ
ฮะ แม่เองนี่พูดต่อหน้าแม่ชีมึงห้ามโกหกนะ
เออเออเอา
เองเองเคยแอบรักเขาบ้างหรือเปล่าเอาตรงๆ
เอา
ไม่ครับ
เอาแล้วทำไมเองต้องบอกคิดถึงเขา
คิดถึงเหมือนพี่ครับ
เฮ้ยเหมือนพี่นี่
เหมือนพี่สาวคนหนึ่งครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มึงเอาตรงๆบ้านมึงแตกนะวันนี้ต้องพูดโกหกอ่ะเอาเอา
เอาครับตรงๆครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดื้อมากๆเลย
ดื้อดื้อ ไม่ไม่บอกเลยถ้าดื้ออะจะจัดไป
ดื้อมากๆเลยคนเนี้ยสุดยอดเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยได้ข่าวดื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลย
หมดเลย เดี๋ยวก่อน
ตัวเล็กรอลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงปัดเสร็จพาไปไงเอ่อเบายัง
เมื่อคืนเดินไม่ได้ค่ะ
อ่ะแล้วเช้านี้เบายัง
เมื่อเมื่อเช้าไม่เป็นไรเลย
มันหายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนเดินไม่ได้เพราะอ้อนผัวไหม
ไม่ค่ะ
รับประกันว่าไม่ได้อ้อนผัวนะ
หนูนอนคนเดียว
โอเค
มันมันปวดตรงนี้แล้วก็ข้อเท้าหนูเดินไม่ได้
อ่าแต่เดินได้แล้วตอนเนี้ยโอเคก้มก้มเป็นมากี่เดือน
เป็นมาสองสามปีแล้วค่ะ
ปกติเดินแย่ปวดหัว
ใช่
ไม่ได้อ้อนผัวนะ
ไม่ค่ะ
โอเค
ยุ่งไม่ได้จริง
อาจารย์หมอ
เอาเลย
วันนี้นะฮะเราจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกนะฮะแตกเป็นชิ้นนะไอ้นี่ก็แสบไอ้นี่ก็แสบ แต่มันบอกว่าไอ้นี่แสบฟาไอ้นี่ก็บอกไอ้นี่แสบฟาไม่รู้ใครแสบกว่าใครฮะ
ไม่เคยถึงบ้านฝั่ง.